กินข้าวกันหรือยังจ๊ะ ใครยังไม่ได้กินก็มาเลยเนี่ย มากินข้าวกับฉันเหอะ มีอะไรมั่งมาดูกัน มีปูดอง ปูนาดอง มีผักหน่อย แจ่วบองนิดนึง พอละ ข้าวแค่นี้นะจ๊ะ มา นี่เราก็ปูนาก่อนเลย ฉีกอกออกมาอย่างนี้ทุกคน นี่เห็นไหม เห็นมันปูกันไหมทุกคน ฮ่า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  เห็นไหม สมัยก่อนก็คนแก่ก็จะเคาะอย่างนี้ใช่ไหม นี่เคาะ แต่มันแบบว่าเราแช่ตู้เย็นไว้ไงปูดองอะ เคาะมันมันไม่ค่อยออก เราต้องล้วงเอาเลย ควักเอาเลยทุกคน แล้วก็แจ่วบองแนมไปหน่อยนึง เนี่ย แนมไปกับไอ้เจ้ามันปูทุกคน แล้วก็ผักบุ้งอย่างเงี้ย อื้อหือ โอ้โห อื้อหือ ผักกระเจี๊ยบเลียบด่วน แจ่วบองขยำนิดนึง อื้อหือ อร่อยจริงๆ ผักบุ้ง จิ้มกับแจ่วบองนะจ๊ะ อื้อหือ กินน้ำก่อนเหรอ <laughs> ปู ปู ผักบุ้งอร่อยมาก ปูดองก็อร่อยมาก คำโตๆ ผักบุ้งอ่ะ